นี่ฝนกำลังมาแรงเลยนะคะ ทุกคนนู้นท้องฟ้าก็ อึมครึมนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องอ่ามื้อนี้ฝนตกตอนเย็นอากาศดีๆค่ะเพื่อนๆ
เราไปสวนสาธารณะแล้วไงเนี่ยฝนตกเลยเนี่ยฮะ
ไปไม่ได้เลยใช่ไหมสวนสาธารณะวันนี้ฝนตกแล้วไปไม่ได้แล้วอดไปเลยสวัสดีค่ะ
ดูคนกันรถจะ
ฝนกำลังตกไหน
กดกันลูก
จ้าฝนตกในลูกก็กางร่มสิคะฝนตกก็ต้องกางร่ม
แล้วบอกพ่อว่าพ่อฝนตกด้วย
ใช่ วันนี้ฝนตกเย็นๆนะคะ บรรยากาศดีค่ะทุกคน
บอกพ่อด้วยนะว่าฝนตกด้วย
จ้า ฝนตกกำลังมาแรงๆเลยจ้า
หนูลื่นมือไป
ใช่ น้องงามก็ยื่นมือไปสิฝนเลยค่ะ ฝนกำลังตกมาแรงเลยนะคะ อากาศดีๆมื้อนี้ร่ม
แล้วบอกพ่อว่าพ่อฝนตกด้วย
ใช่ วันนี้ฝนตกเย็นๆนะคะ บรรยากาศดีค่ะทุกคน
บอกพ่อด้วยนะว่าฝนตกด้วย
จ้ารับชมกดไลค์กดคอมเมนต์กดหัวใจค่ะ น้องงามขอบคุณค่ะด้วย
ขอบคุณค่ะมือเปียกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มือเปียกดูค่ะดูสวัสดีแล้วไงคะ
<laughs> ไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไปเนาะ
กลับมาก่อนว่าพวกเราไปดูสวนสาธารณะว่าไปได้เปล่า
หืมไปไม่ได้แล้วฝนตก
แม่ก็ต้องไปดูสวนสาธารณะก่อน
จ้าพ่อค้าขายไข่ขายปลาหมึกก็ต้องหลบฝนแล้วค่ะ ตอนนี้ฝนมา ฝนตกยามเย็นค่ะเพื่อนๆบรรยากาศดีดีๆน้องงามอ่ายาวเกินไปขอบคุณค่ะ อ่า นี่ฝนกำลังมาแรงเลยนะคะ ทุกคนนู้นท้องฟ้าก็ อึมครึมนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไปเนาะ
กลับมาก่อนว่าพวกเราไปดูสวนสาธารณะว่าไปได้เปล่า
หืมไปไม่ได้แล้วฝนตก
แม่ก็ต้องไปดูสวนสาธารณะก่อน
จ้ารถไถไข่ก็หลบอยู่ที่ใต้ต้นตะกบเลยค่ะ ไปไหนยังไม่ได้เลยนะคะ ต้ม
แล้วบอกพ่อว่าพ่อฝนตกด้วย
ใช่ วันนี้ฝนตกเย็นๆนะคะ บรรยากาศดีค่ะทุกคน
บอกพ่อด้วยนะว่าฝนตกด้วย
จ้ารถไถไข่ก็หลบอยู่ที่ใต้ต้นตะกบเลยค่ะ ไปไหนยังไม่ได้เลยนะคะ อ่ามื้อนี้ฝนตกตอนเย็นอากาศดีๆค่ะเพื่อน
เราไปสวนสาธารณะแล้วไงเนี่ยฝนตกเลยเนี่ยฮะ
ๆ ไปไม่ได้เลยใช่ไหมสวนสาธารณะวันนี้ฝนตกแล้วไปไม่ได้แล้วอดไปเลย
แม่คะ
แล้วก็มีต้นหลอกรักจ้ายื่นมือไปหาฝนเหรอโอ้ยฝนตกเย็นๆคลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปขอบคุณที่เข้ามา
เปียกด้วยนะคะ
จ้า ฝนตกแรงๆค่ะ อันนั้นก็รถขายไข่นะคะ น้องเลียวไปซื้อไข่หนีฝนเกือบไม่ทันเลยค่ะโน่น อ่ามื้อนี้ฝนตกตอนเย็นอากาศดีๆค่ะเพื่อน
เราไปสวนสาธารณะแล้วไงเนี่ยฝนตกเลยเนี่ยฮะ
ๆ ไปไม่ได้เลยใช่ไหมสวนสาธารณะวันนี้ฝนตกแล้วไปไม่ได้แล้วอดไปเลย
แม่คะ
แล้วก็มีต้นหลอกรักจ้ายื่นมือไปหาฝนเหรอโอ้ยฝนตกเย็นๆคลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปขอบคุณที่เข้ามารถไถไข่ก็หลบอยู่ที่ใต้ต้นตะกบเลยค่ะ
เปียกค่ะ
ไปไหนยังไม่ได้เลยนะคะ ต้ม
บอกพ่อว่าพ่อฝนตกด้วย
ใช่ วันนี้ฝนตกเย็นๆนะคะ บรรยากาศดีค่ะทุกคน
แม่ก็ต้องบอกพ่อด้วยนะว่าฝนตกด้วย
จะรับชมกดไลค์กดคอมเมนต์กดหัวใจค่ะ น้องงามขอบคุณค่ะด้วย
ขอบคุณค่ะมือเปียกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มือเปียกดูค่ะดูสวัสดีแล้วไงคะ
อ่า นี่ฝนกำลังมาแรงเลยนะคะ ทุกคนนู้นท้องฟ้าก็ อึมครึมนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องแก้ว
พ่อไม่มานี่
จ้า
ให้พ่อ
วันหลังค่อยไปนะลูกเนาะฝนตก
บอกพ่อว่าพ่อฝนตกด้วย
ใช่ วันนี้ฝนตกเย็นๆนะคะ บรรยากาศดีค่ะทุกคน
แม่ก็ต้องบอกพ่อด้วยนะว่าฝนตกด้วย
จ้านะคะเพื่อนๆ
พ่อ
ทางไหนฝนตกบ้างคะ คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ทางไหนฝนตกตอนนี้ก็ด่านสำโรงสมุทรปราการตกนะจ๊ะทุกคน อากาศดีๆจ้า
เดี๋ยว
นี่ละอองฝนว้าวฝนตกแรงเลยค่ะมื้อนี้ <laughs> ฝนตกแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่อ่ามื้อนี้ฝนตกตอนเย็นอากาศดีๆค่ะเพื่อนๆ
เราไปสวนสาธารณะยังไงเนี่ยฝนตกเลยเนี่ยฮะ
ไปไม่ได้เลยใช่ไหมสวนสาธารณะวันนี้ฝนตกแล้วไปไม่ได้แล้วอดไปเลย
แม่คะยื่นมือไปหน่อยค่ะ
แล้วก็มีต้นหลอกรักจ้ายื่นมือไปหาฝนเหรอโอ้ยฝนตกเย็นๆ
เปียกไหมหนูเปียกค่ะ
คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปขอบคุณที่เข้ามามื้อนี้ฝนตกตอนเย็นอากาศดีๆค่ะเพื่อนๆ
เราไปสวนสาธารณะยังไงเนี่ยฝนตกเลยเนี่ยฮะ
ไปไม่ได้เลยใช่ไหมสวนสาธารณะวันนี้ฝนตกแล้วไปไม่ได้แล้วอดไปเลยยาวเกินไปขอบคุณค่ะแก้ว
พ่อเที่ยวหนาวไหมคะ พ่อไม่มานี่
จ้า
ให้พ่อ
วันหลังค่อยไปนะลูกเนาะฝนตก เล่นน้ำฝนนะคะทุกคนน้องงามตากำลังเล่นน้ำฝนอยู่
แล้วเพื่อนหนูละหนาวไหมคะ หนาวค่ะ ไม่พี่
ฝนตกเปียกแล้วค่ะ
เพื่อนพี่ก็ต้องหนาวเหมือนกัน
คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะนะคะเพื่อนๆทางไหนฝนตกบ้างคะ
ขอมือ
คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ทางไหนฝนตกตอนนี้ก็ด่านสำโรงสมุทรปราการตกนะจ๊ะทุกคน อากาศดีๆจ้า
เดี๋ยว
นี่ละอองฝนว้าวฝนตกแรงเลยค่ะมื้อนี้ ฝนตกแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่อ่า นี่ฝนกำลังมาแรงเลยนะคะ ทุกคนนู้นท้องฟ้าก็ อึมครึมนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องอ่า นี่ฝนกำลังมาแรงเลยนะคะ ทุกคนนู้นท้องฟ้าก็ อึมครึมนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องพ่อค้าขายไข่ขายปลาหมึกก็ต้องหลบฝนแล้วค่ะ ตอนนี้ฝนมา
นี่
ฝนตกยามเย็นค่ะเพื่อนๆ
เอาไข่
บรรยากาศดีดี น้องงามแก้ว
พ่อไม่มานี่
จ้า
ให้พ่อ
วันหลังค่อยไปนะลูกเนาะฝนตกอ่า นี่ฝนกำลังมาแรงเลยนะคะ ทุกคนนู้นท้องฟ้าก็ อึมครึมนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องรถไถไข่ก็หลบอยู่ที่ใต้ต้นตะกบเลยค่ะ ไปไหนยังไม่ได้เลยนะคะ อ่า มองดูวิวนี่ก็สวยๆนะคะ ต้นกระถินทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ
ทุกคนกันรถจะพูดค่ะแม่
ฝนกำลังตกไหน
กดใจลูก
จ้าฝนตกในลูกก็กางร่มสิคะฝนตกก็ต้องกางร่มสวัสดีค่ะ
ทุกคนกันรถจะพูดค่ะแม่
ฝนกำลังตกไหน
กดใจลูก
จ้าฝนตกในลูกก็กางร่มสิคะฝนตกก็ต้องกางร่ม
เดี๋ยว
นี่ละอองฝนว้าวฝนตกแรงเลยค่ะมื้อนี้ ฝนตกแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่รถไถไข่ก็หลบอยู่ที่ใต้ต้นตะกบเลยค่ะ ไปไหนยังไม่ได้เลยนะคะ นี่
เดี๋ยว
นี่ละอองฝนว้าวฝนตกแรงเลยค่ะมื้อนี้ ฝนตกแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ มองดูวิวนี่ก็สวยๆนะคะ ต้นกระถินทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนรับชมกดไลค์กดคอมเมนต์กดหัวใจค่ะ น้องงามขอบคุณค่ะด้วย
ขอบคุณค่ะมือเปียกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มือเปียกดูค่ะดูสวัสดีแล้วไงคะ
<laughs> พ่อค้าขายไข่ขายปลาหมึกก็ต้องหลบฝนแล้วค่ะ ตอนนี้ฝนมา
นี่
ฝนตกยามเย็นค่ะเพื่อนๆ
โอ้
บรรยากาศดีดี น้องงาม รถไถไข่ก็หลบอยู่ที่ใต้ต้นตะกบเลยค่ะ ไปไหนยังไม่ได้เลยนะคะ รถไถไข่ก็หลบอยู่ที่ใต้ต้นตะกบเลยค่ะ ไปไหนยังไม่ได้เลยนะคะ อ่ามื้อนี้ฝนตกตอนเย็นอากาศดีดีค่ะเพื่อนๆ
เราไปถึงนะคะนะแล้วไงเนี่ยฝนตกเลยเนี่ยฮะ
ไปไม่ได้เลยใช่ไหมสวนสาธารณะวันนี้ฝนตกแล้วไปไม่ได้แล้วอดไปเลยอ่ายาวเกินไปขอบคุณค่ะ
มาเที่ยวหนาวไหมคะ แม่คะยื่นมือไปหน่อยค่ะ
แล้วก็มีต้นหลอกรักจ้ายื่นมือไปหาฝนเหรอโอ้ยฝนตกเย็นๆ
เปียกไหมหนูเปียกค่ะ
คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปขอบคุณที่เข้ามามื้อนี้ฝนตกตอนเย็นอากาศดีๆค่ะเพื่อนๆ
เราไปถึงนะคะนะแล้วไงเนี่ยฝนตกเลยเนี่ยฮะ
ไปไม่ได้เลยใช่ไหมสวนสาธารณะวันนี้ฝนตกแล้วไปไม่ได้แล้วอดไปแล้วไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไปเนาะ
พ่อกลับมาก่อนว่าพวกเราไปดูสวนสาธารณะว่าไปได้เปล่า
หืมไปไม่ได้แล้วฝนตก
แม่ก็ต้องไปดูสวนสาธารณะก่อน
จ้าสวัสดีค่ะ
ทุกคนกันรถจะพูดค่ะแม่
ฝนกำลังตกไหน
กดใจลูก
จ้าฝนตกในลูกก็กางร่มสิคะฝนตกก็ต้องกางร่ม
แม่คะยื่นมือไปหน่อยค่ะ
แล้วก็มีต้นหลอกรักจ้ายื่นมือไปหาฝนเหรอโอ้ยฝนตกเย็นๆ
เปียกไหมหนูเปียกค่ะ
คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปขอบคุณที่เข้ามาค่ะฝนตกกำลังมาแรงๆเลยจ้า
โอ้ ย หนูลื่นมือไป
ใช่น้องงามก็ยื่นมือไปสิฝนเลยค่ะฝนกำลังตกมาแรงเลยนะคะ
เปียก
อากาศดีๆมื้อนี้พ่อค้าขายไข่ขายปลาหมึกก็ต้องหลบฝนแล้วค่ะ ตอนนี้ฝนมา
นี่
ฝนตกยามเย็นค่ะเพื่อนๆ
โอ้
บรรยากาศดีๆน้องงามนี่
เปียก
นี่ละอองฝนว้าวฝนตกแรงเลยค่ะมื้อนี้ ฝนตกแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่แล้ว
พ่อไม่มานี่
จ้า
ให้พ่อ
วันหลังค่อยไปนะลูกเนาะฝนตก มองดูวิวนี่ก็สวยๆนะคะ ต้นกระถินทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไปเนาะ
พ่อกลับมาก่อนว่าพวกเราไปดูสวนสาธารณะว่าไปได้เปล่า
หืมไปไม่ได้แล้วฝนตก
แม่ก็ต้องไปดูสวนสาธารณะก่อน
จ้ายาวเกินไปขอบคุณค่ะ
พ่อเที่ยวหนาวไหมคะ
รถไถไข่ก็หลบอยู่ที่ใต้ต้นตะกบเลยค่ะ ไปไหนยังไม่ได้เลยนะคะ เล่นน้ำฝนนะคะ ทุกคนน้องงามตากำลังเล่นน้ำฝนอยู่
แล้วเพื่อนหนูละหนาวไหมคะ หนาวค่ะ ไม่พี่
ฝนตกเปียกแล้วค่ะคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะแล้ว
เพื่อนพี่ก็ต้องหนาวเหมือนกัน พ่อไม่มานี่
จ้า
ให้พ่อ
วันหลังค่อยไปนะลูกเนาะฝนตก
แล้วบอกพ่อว่าพ่อฉันตกด้วยไม่ต้องบอ่ก
ใช วันนี้ฝนตกเยอะ